สาวเข่งเพิ่นมาเลยพี่น้อง โคตรเซียวเลยพี่น้องครัวหั่นน่ะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้สาวกุ้งกะสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเมื่อบ้านตากฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนตกลิ้นหยิหยิเบิดมื้อเบิดเว้นกะสิเมื่อกับ สามีของสาวกุ้ง
สบายดีพี่น้อง <laughs> ข้าถือไม้กับเล็กตะปูทางนี้
สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอัน
ไอ้ครัว
พ่อของสาวเข่งเห็ดครัวพ่อพ่อแม่พี่น้องครัวที่สาวกุ้งกับสาวเข่ง
มีคนยังเห็นพอบ่เห็นจักเถื่อในคลิป
ไต่ ไต่ไปไต่มาแต่ละมื้อเนาะว่ามันสิส่ำใดเนาะกะ
เออถ่ายเอาให้แน่
ตอนนี้กะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศกะ
บอกอันนี้คือพอซักแข่งสิได้กุ้ง
<laughs> ปะเปื่อยอีกอีนางกะ ตอนนี้เฮากะสิพากันเมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะเป็นเวลาประมาณ สี่โมงแล้วเนาะพี่น้องพ่อสาวเข่งเพิ่นกะลงไปเห็ดครัวให้อยู่ลุ่มพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง
เอิ้นอันนี้เด้ออัน ที่โลกมาไปเห็นของ
เออ เพิ่นลงไปเห็ดครัวให้อยู่ลุ่มเลยพี่น้องคันจ้องกุดพี่น้องบ่มีหอดคันจ้องผู้สาวเข่งเพิ่นย่างก่อนเลยเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศกะ ฝนตกลินเบิดเมื่อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยทำบ่ออกมากะจักสี แนวใดเนาะยากน้ำงัวน้ำควาย แบ่สะกุ้งก็บ่ได้กินหญ้าเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกลินมันบ่ได้ออก สาวเข่งกลับมาเพิ่นย่างก่อนเลย มาเพิ่นก็สิเมื่อน้ำสิตกครัวให้เบิ่งอยู่ดอกบัดนี้ ข้าวหน้าสาวเข่งสุกไปเลยพี่น้องผู้ เริ่มเติมอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปพบพ่อกันอยู่บนครัวพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิไปเฮ็ดฮาวครัวให้เนาะ พี่น้องน้ำลายอีหลีมามื้อเช้านี่ยังบ่ได้มีน้ำ น้ำบ่ได้ลายปานนี้พี่น้อง น้ำลายอีหลีพี่น้องตอนนี้เราก็กำลังสิมาฮอดครัวเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวสาวกุ้งสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งพ่อสาวเข่งเป็นเฮ็ดครัวเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง น้ำจังแม่นลาย ท่วมหัวพุ่นแหละพี่น้อง ฝนตกลิ้นเบิดมื้อน้ำมันก็เลยมา มาสาวเข่ง เดี๋ยวพี่น้องครัวก็อยู่ในบ่อนนี่แหละเนาะ พ่อสาวเข่งเพิ่นเฮ็ด หกพี่น้อง ทางเมือ เดี๋ยวพี่น้อง ครัวสกุ้งกับสาวเข่งไต่แต่ละมื้อเบิ่ง พ่อสาวเข่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดครัวอยู่
แต่ก็กลัวพี่น้องก็ย่านแท้
เสาเข่งไปเลยพี่น้อง
ผมไม่อยากเลยทีนี้
ลบเลย
ถูก
เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นตอก ตอกไม้สังไพใส่เนาะ
พอทางการไม่ได้ไม่ง่าย
ครัวกะ
เป็นมันเลย
เบิ่งแน่ เป็นตาย้าน
สภาพครัวพี่น้อง
<laughs>
มาแต่ละมือนี่คือแบบหกหมดเลยนะ
คานมา คานมา
เบิ่งเอาไม้นะมาก่อน
ไม่เลย
ไม่
คนกะตกพี่น้อง ตกบ่หยุดบ่หย่อน มาแต่ละมื้อหาคานมาพี่น้องเอ้ย ตกลงนี่นี่พอแห้งโทรศัพท์
โอ้ฝนฝน
<laughs> คนก็ตกอยู่อยู่ มีฮาวจับว่าสิใครอยู่ดอกเนาะ เบิ่งในน้ำพี่น้อง ตกลิ้นเบิดมือเบิดเว้น
เปียกไปแล้ว รู้นะ
ควรน้อยๆบ่มีฮาวจับไปมาหลดคานมาวะ
มือผมก็ได้เนาะ
เออ
เป็นไข่เลยพี่น้องเป็นไข่ให้แข็งผมนี่ค่ะ มาว่าไม่
บอกไม่ได้จบเว้ย
เอาเอาไปใหญ่นั่นไปใหญ่
<laughs> ไม่รับจกไก่เอามา ตอนนี้เจ้ากุ้งกับความมาแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเหลือแต่เสาเข่ง
ไอ้ตรงนี้
เสียวแห้งพี่น้อง ขนาด ใครจะมีอันลาวจับเนาะคันบ่มีลาวจับนี่ป๊าดคานมา คานไปคานมาแต่ละมือ พ่อเพิ่นก็คอยอยู่ <laughs> อันนี้ก็บ่มาสิทธิ์เอาให้เนาะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เสียวแห้ง
บ่มีทางเลือกพี่น้องเอ้ย
สิบ่มาก็บ่ได้บ่
ชาวนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พี่น้อง สมาผู้เดียวเนี่ยกุ้ยขิดงอน้ำดงอันนี้ก็พอแห้งนี่เพื่อสิฮอดเพื่อสิซอดกลางนานี่บักใกล้ๆอีนึง มันเป็นดงเป็นเหล่าพี่น้อง
เปียกนั่นแหละใบกระท่อม
<laughs>
ใบกระท่อมป่า
ใช่
เด้
แม่นนะ <laughs> ใบกระท่อมป่า สั่งเว้า
มันคือได้สะ
เดี๋ยวเฮากะไปพบพ่อกันอยู่ครัวหน้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องสาวกุ้งกะสิบ่ได้ถ่ายตามทางให้อัน เบิ่งเนาะเพราะว่าฝนตกลินแฮงพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกลินหยิหยิกะบ่ลิลินได้พี่น้องตั้งตกลิแลตอนนี้ค่ะ แห้งแล้วได้ตอนนี้ เดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่ครัวหน้าอีกพี่น้องยังมี ยังมีอีกครัวหนึ่งเลยเนาะ ยังมีอีกครัวหนึ่ง
ครัวตัวนั้นอันตรายครัวตัวนั้น
ครัวตัวนั้นค่ะครัวอิหยังวะเขาเอิ้นว่าครัวนรก
ยาก
<laughs> ครัวนรก นี่เฮาก็มาฮอดห้วยที่สองเลยเนาะพี่น้องกะ ตอนนี้ก็ค่ำเลยเนาะอย่างเพื่อสิฮอด ห้วยนี่ก็ใกล้บ้านเลยเนาะ
มืดอุ่น
มันมืดพล มืดตื้อๆ คันมาผู้เดียวนี่ก็อะเก้ย บ่อยากสิบรรยาย หกก็หกอีก อันนี้คือบ่แม่นทางอันที่เฮาเที่ยวประจำเนาะพี่น้อง ทางมาใส่ครัวเนาะ คันน้ำบ่มากเขาก็บ่เที่ยวทางอันนี้ เวิ้งมาหกขักพี่น้อง
อ้าน้ำ เฮ้ยสิกล้าข้ามบ่ล่ะ
ใช่
ใจสั่นแล้วเนี่ย
ปอใจสั่นเลยทั้งนั้น ครัวอันโดนเอ็นโดนเอ็นหาโอ้ยบ่ไหว
พี่น้องเฮ้ย
ลบมานอนอยู่นะเป็นยังบ่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยน้ำน้อยเดียว บ่ได้หอดครัว
อย่าน้ำมันลูกครัวพี่น้องพี่โหลงเลยฉันไปก่อนเด้อ
ป้าพี่น้อง ไกลกว่านี้ฉันก็เคยมาแล้วน้ำจนจุครัวฉันก็เคยย่างมาแล้ว
คนย่างมาตอนนั้นก็ขึ้นตัวมาตอนนี้
ข่อยไปก่อน
ไปได้ไหม
นี่ชาวกุ้งก็ได้ความมาแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยหัวใจก็สิวาย มาหอดบ่อนกลางมันลั่นกึกกึก โอเคเพิ่นมาเลยพี่น้อง โคตรเสียวเลยพี่น้องครัวหั่นน่ะ <laughs> ไม่เขาบ่เปลี่ยนจากเถื่อเนาะ เอาไม้ดีๆก็พอ
พี่น้อง เอ็ดอยู่เลย มันดูในทางลงอยู่นะ โอ้รอดแล้ว
โคตรเสียว
มันก็น้ำคุณ
เบิ่งในน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
ท่วมหัวได้เห็นไว้สิพี่น้องเอ้ยห่วยเลิก เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เป็นตาย่านพี่น้องเอ้ยไม่กะ ตอนนี้เราก็สิเดินต่อเนาะ
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วบ่ยังอยู่ห้วยน้อยหนึ่ง
อุ่นใจทำไมมันน้ำเปียกหัว
ยังอยู่ห้วยน้อยหนึ่งพี่น้อง หก จังซี่แหละบางทีกะ ฝนตกแห้งกะยากลำบากพี่น้อง ยากอันน้ำลายแล้วเฮามาไต่ครัวแล้วเฮาเสียวเนาะ
ตัวมันเอกโคตร
อื้อ ครัวอยู่นะเฮายังว่าคันเฮาบ่ตกก็บ่เป็นหยัง <laughs> ครัวนี่หะย่านมันหักครัวตัวนี้ฮะ
หลายปีเลย
อื้อ
สองสามปีสี่ปีเลย
ปีกไม้เขาเอามาเฮ็ดก็มันบ่แม่นอัน ล้ำอะเลียโล ครัวอยู่นะเฮาผัดล้ำไม้แดงล่ม มันกาดเลย เอาเป็นครัวเลย
เกินแหงเนาะ
อันนี้หะเกินแล้ว นี่ใครเนี่ยมันใกล้เที่ยงเขาย่างกันมาฮอดนี่ก็เห็นมีเที่ยงคน เข้าสิบโลบ่เนี่ย จังแม่นเข้าเขางามเนาะ คนเอื้อนนี่พอดีเลยพอดีสุกคัก พอดีเอาโลด นี่พี่น้องเข้ากับเจ้าบ่ แต่สิเกี่ยวม่วนใบบ่หลายหั้นนะ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆโคตรดี จนหนาวจนหนาวเลยบ่ได้ว่าว่าดี
เรียนนอนนอนไปเลย
สลบสลายบ่
เป็นเนาะ มันคืออะไร
ล่าสุดสาวเข่ง ลงคอเรียบร้อย <laughs> วัดลงคอโดแม่นโควิด
เป็นโควิดแล้วปากกับบ่มีรสชาติ
เด้ ปากมีรสชาติเลยโอ้ยข่อยสิบ่ไปใกล้เลยจ้ะพี่น้อง
ห่างกันหนึ่งเมตร
<laughs> ฮอดครัวสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ครัวนี่ครัวสวรรค์ <laughs> ป้อน้ำแห้งอะไร
ล้างเนื้อ
พลาดลงนี่นี่ไม่คุ้มเลยนะ ป้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ย
เอ้ย
ข่วยน้อยๆกะน้ำจนหลายพี่น้องพวก
มาเลย
อ่าถ่าแน่ ตอนนี้สาวกุ้งกาสิคอโตไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นครัวสุดท้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ผู้ไปฮอดเลย <laughs> สเวิร์น ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งกาสิขอจบเพียงเท่านี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีแน่